โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 80 วังปริงเพชรไพศาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 155/2 หมู่ที่ 2 ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เปิดสอนระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 219 คน จำนวนบุคลากรทางการศึกษา 17 คน โดยมีดร.น้ำทิพย์ม่วงปลอด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดกรอบและแนวทางการนำกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ ซึ่งให้สถานศึกษาทุกระดับและทุกประเภทดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 80 วังปริงเพชรไพศาล ได้มุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ บริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบมีขั้นตอน ให้ความสำคัญแก่ผู้เรียนทุกคน ยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ กระบวนการจัดการเรียนการสอนคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการบูรณาการความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ ให้ผู้เรียนนำความรู้ทักษะชีวิตมาใช้ในการป้องกันและแก้ปัญหาต่างๆของตนเอง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 80 วังปริงเพชรไพศาล ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ให้เห็นถึงแนวคิด และวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล 1.1 โรงเรียนได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติ ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้เงื่อนไข 2 ประการ เงื่อนไขความรู้ และคุณธรรม เน้นความรักและเคารพสิทธิของนักเรียนทุกคน นำนโยบาย 7 อ ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 อ7 องค์การแห่งความร่วมมือ สอดคล้องกับการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำโมเดลการจัดการศึกษาแบบ 5G 5D ประกอบด้วย Good Learning เรียนรู้ดี Good Life Skills ทักษะชีวิตที่ดี Good Career Skills ทักษะอาชีพดี Good Student เป็นเด็กดี Good Health สุขภาพดี ซึ่ง Good Career Skills ทักษะอาชีพดี สอดคล้องกับการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ โรงเรียนได้นำมาใช้กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตผ่านกิจกรรม การบูรณาการความรู้ต่างๆ รวมถึงการคุ้มครองนักเรียนตามมาตรฐานโรงเรียนคุ้มครองเด็ก คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล นำความรู้และทักษะชีวิตมาใช้ป้องกันและแก้ปัญหาต่างๆ โรงเรียนมีรูปแบบการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน คือ Smart Model ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 80 คือ สง่างาม Smart ตามคุณลักษณะของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 ผสมผสานกับการบริหารจัดการตามหลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา 1.2 โรงเรียนได้จัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลในทุกๆด้าน นำมาสังเคราะห์หลอมรวมเป็นสารสนเทศ และนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนมากที่สุด 2. ขั้นตอนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานตามกระบวนการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอดคล้องครบทุก 5 ขั้นตอน ดังนี้ 2.1 การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ใช้กิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม หรือเวลาพักตามความเหมาะสม เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน 2.2 การคัดกรองนักเรียน ใช้ข้อมูลจากการประเมินตนเอง SDQ โดยใช้วิธีการสังเกต การสัมภาษณ์นักเรียน การสอบถามเพื่อนในกลุ่ม จำแนก และแบ่งกลุ่มนักเรียน กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ครูที่ปรึกษา ได้ดำเนินการแก้ไขเบื้องต้น ให้คำแนะนำเรื่องที่นักเรียนควรทราบ และปฏิบัติเสริมพลังบวก เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตนเอง พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจ หรือยากจน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาทุนการศึกษา ประสานงาน ขอความร่วมมือจากองค์กร หน่วยงานภายนอก จนนักเรียนสามารถผ่านพ้นวิกฤตปัญหาดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ได้รับทุนการศึกษาจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ทุนการศึกษาจากคุณสรสิทธิ์คงประสิทธิ์ ทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่บ้าน ปรีชัย สนิทมัจโร เงินอุดหนุนยากจนพิเศษ กสศ การพัฒนาส่งเสริมนักเรียน คณะครู หัวหน้างานแนะแนว หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการวางแผนร่วมกัน ช่วยกันคิดกิจกรรมที่หลากหลาย รองรับการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพให้กับนักเรียนทุกคน ตามความถนัด ความสนใจ ความสามารถของนักเรียน เช่น กิจกรรมทักษะวิชาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมของทุกระดับชั้น กิจกรรมการนั่งสมาธิช่วงเช้า และช่วงพักเที่ยงก่อนเข้าเรียน กิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อหล่อหลอมให้นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิต ตระหนักในคุณค่าของตนเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข 2.4 การป้องกันและการแก้ไขปัญหาของนักเรียน นักเรียนทุกคนจะได้รับความเอาใจใส่จากครูอย่างเท่าเทียมกัน ได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะความรู้และทักษะชีวิตตามความสามารถอย่างเหมาะสม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง และมีแนวทางการดำเนินชีวิตผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น ค่ายพัฒนาทักษะชีวิต ค่ายลูกเสือเนตรนารี การจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ปัญหาสารเสพติด มีการอบรมกลุ่มแกนนำ ค่ายเยาวชนต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีสัมพันธ์ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และสร้างภาวะผู้นำ การจัดอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมทุกระดับชั้น เพื่อส่งเสริมค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามให้กับนักเรียน สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหา จำเป็นอย่างมากที่ต้องให้ความดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด โดยไม่ปล่อยปละละเลย นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้านวิชาการ มีการจัดกิจกรรมเพื่อตอบสนองนักเรียน ปรับพื้นฐานนักเรียน การอ่านออกเขียนได้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้อยู่ในระดับที่สามารถเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนในห้องได้ โดยดำเนินการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง 2.5 การส่งต่อ จากผลการดำเนินงานช่วยให้นักเรียนทุกคนสามารถปรับตัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การส่งต่อจึงเป็นการส่งต่อภายใน เนื่องจากไม่มีกรณีร้ายแรง โดยจะมีครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับชั้น และหัวหน้าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับหัวหน้างานแนะแนว ตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายบริหารของโรงเรียน ร่วมกันแก้ปัญหาตามความเหมาะสม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอนที่กล่าวมา โรงเรียนได้จัดทำแบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียน มอบให้กับครูประจำชั้น เพื่อเป็นคู่มือการปฏิบัติภายในประกอบด้วย แนวปฏิบัติการติดตามพฤติกรรมนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระเบียบโรงเรียน และแบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียนรายบุคคล 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา 3.1 นักเรียนอยู่ในรูปแบบคณะกรรมการนักเรียน 3.2 ผู้ปกครอง มีการจัดประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง และระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียนจำนวน 22 คน และระดับห้องเรียนห้องละ 2 คน เพื่อช่วยเหลือประสานงานดูแลและส่งเสริมการจัดกิจกรรมต่างๆ 3.3 อื่นๆ จากหน่วยงานหรือองค์กรภายนอก เข้ามามีบทบาทและสนับสนุนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็กกับมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเครือข่ายครู โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน หรือแด มีการอบรมป้องกันตนเองจากภัยต่างๆ กับองค์การบริหารส่วนตำบลเขามีเกียรติ ซึ่งภาคีเครือข่ายทั้งหมดนี้ ช่วยให้การส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเกิดขวัญกำลังใจ และมีการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ ความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข มีทักษะในการดำรงชีวิตที่ดี 4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผล 4.1 โรงเรียนมีการพัฒนาครู โดยให้ครูทุกคนเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และคุ้มครองนักเรียน 4.2 มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานแก่ครูอย่างเป็นกัลยาณมิตร มีการนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์เพื่อหาวิธีการที่สามารถปฏิบัติได้จริง และเป็นไปในทางเดียวกัน 4.3 การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เข้าร่วมประชุมสัมมนาโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ร่วมกับมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กและสหวิชาชีพ เพื่อนำไปสู่การดูแลพัฒนานักเรียนให้เข้มแข็งทุกๆปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงาน ที่จะทำให้ครูที่ปรึกษาและผู้เกี่ยวข้อง มีความกระตือรือร้นในการทำงาน ได้ตรวจสอบการทำงานของตนเองทำให้เกิดการคุ้มครอง และดูแลนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลสรุปจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ถูกนำมาวางแผนและจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการดำเนินงานที่ผ่านมาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 80 นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือดูแลในทุกๆด้าน จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอนทำให้ครูและนักเรียนมีความใกล้ชิด ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง อีกทั้งยังเป็นแรงผลักดันให้โรงเรียนมีการขับเคลื่อนในการส่งเสริมพัฒนาตามศักยภาพของนักเรียนในทุกๆด้าน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 80 ให้ความสำคัญอย่างมากในการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน ไม่ทอดทิ้งนักเรียน
ให้มือจับมือให้ใจประสานใจ และเต้นตามไปให้พร้อมพร้อมกัน เพื่อยิ้มสดใสตราบนาน